สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้ไปกันที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยหรือมจร.วัดไร่ขิง มุ่งพัฒนาผู้เรียนภายใต้แนวคิด Buddhist Social Lab พุทธนวัตกรคนรุ่นใหม่ที่สามารถนำหลักพระพุทธศาสนามาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาปัญญาและคุณธรรมของชุมชน เพื่อสร้างสังคมแห่งสันติสุขค่ะ พระมหาบุญเลิศอินทปัญโย ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ ผู้อำนวยการหลักสูตรบัณฑิตศึกษาวิทยาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีทวารวดี มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มจร.วัดไร่ขิงได้กล่าวว่า ตามที่วิทยาลัยสงฆ์ได้เปิดสอนระดับปริญญาโท ปริญญาเอก สาขาวิชาพระพุทธศาสนา ตอนนี้ได้เปิดรับสมัครนิสิตใหม่ประจำปีการศึกษา 2568 แล้วสำหรับหลักสูตรบัณฑิตศึกษาสาขาวิชาพระพุทธศาสนาได้ออกแบบมาเพื่อสร้างพุทธนวัตกร คนรุ่นใหม่ที่สามารถนำหลักพระพุทธศาสนามาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาปัญญาและคุณธรรมของชุมชน เพื่อสร้างสังคมแห่งสันติสุขได้ ด้านพระอาจารย์พระเจริญพงษ์ธรรมทีโป ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ ผู้อำนวยการหลักสูตรบัณฑิตศึกษา สาขาวิชาพระพุทธศาสนา วิทยาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีทวารวดีได้กล่าวว่า สำหรับหลักสูตรบัณฑิตศึกษาสาขาวิชาพระพุทธศาสนา เรามุ่งเน้นสร้างผู้เรียนให้มีความรู้ความเข้าใจในหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้ง สามารถนำไปปฏิบัติจริงในการพัฒนาชุมชนสังคมและประเทศชาติ ให้มีความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางด้านจิตใจและคุณธรรม ผู้เรียนจะได้มีโอกาสศึกษาวิจัยในด้านพระพุทธศาสนากับการพัฒนาเชิงพื้นที่ ภายใต้แนวคิด Buddhist Social Lab พัฒนาผู้เรียนให้สามารถเป็นผู้นำทางความคิดในการพัฒนาชีวิตและสังคมบนพื้นฐานแห่งความเมตตา ปัญญา และความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ จึงขอเชิญชวนทุกท่านที่สนใจและมีความปรารถนาที่จะพัฒนาตนเองและสังคม ให้เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางสู่การเป็นพุทธนวัตกร มาร่วมกันสร้างสรรค์สังคมอุดมด้วยปัญญาและคุณธรรมจากหลักพระพุทธศาสนาไปพร้อมกัน เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2568 สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์ 0641452996 พระเจริญพงษ์ธรรมทีโป ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ หรือแฟนเพจ Facebook ของวิทยาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีทวารวดี
การจัดการศึกษาของวิทยาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีทวารวดี มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มุ่งจัดการศึกษาพระพุทธศาสนา บูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่ สร้างพุทธนวัตกรรมเพื่อพัฒนาปัญญาและคุณธรรมของชุมชน นโยบายในการจัดการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา ยึดแนวทางในการจัดการศึกษาที่ว่า Buddhist Social Lab การนำหลักธรรมไปประยุกต์ใช้ในการแก้ไขปัญหาและการพัฒนาชุมชน ขอเชิญชวนผู้สนใจสมัครเข้าศึกษาต่อในวิทยาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีธรวดี ก้าวสู่เส้นทางแห่งการเรียนรู้ ก้าวสู่เส้นทางแห่งการพัฒนาฝึกฝนตนเอง ก้าวสู่เส้นทางร่วมกันพัฒนาสร้างสรรค์สังคม รับสมัครตั้งแต่บัดนี้ถึงเดือนพฤษภาคม 2568 ติดต่อรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook วิทยาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีทวารวดี ขอเจริญพร